สวัสดีครับ ผมลุงชัยรายงานราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรมาแล้วครับ วันนี้จะมีผักอะไรบ้างปรับขึ้นหรือลดลงนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลกรุณากดติดตามกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ มารับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับลุงชัยรายงานราคาผักราคาขายส่งผักนะครับ จากตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับ ผมวันนี้ก็จะมารายงานนะครับเรื่องของราคาผักนะครับ จากตลาดสี่มุมเมืองนะครับผมนะครับ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าวันนี้จะมีราคาผักชนิดใดบ้างนะครับ ที่ราคาปรับขึ้นหรือลดลงนะครับ หรือว่าราคายังคงทรงตัวนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อวันที่ผ่านมานะครับผมแต่ก่อนที่จะไปฟังรายงานราคาผักนะครับ ผมก็อยากจะขออาความร่วมมือนะครับ กับท่านที่มีพอมีกำลังนะครับ ก็สามารถมาสนับสนุนนะครับ รายการธนาคารกสิกรไทยนะครับชื่อบัญชีนะครับธนัญชัยชัยโอชะนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับ ศูนย์ สาม หก สาม หก ห้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ร่วมสนับสนุนรายการนะครับ เพื่อทางรายการนะครับจะได้นำข้อมูลดีๆมีประโยชน์เกี่ยวกับราคาพืชผักนะครับอัปเดตอัปเดตทุกวันนะครับ จากตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ทางตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทย จังหวัดราชบุรีก็ปิดทำการชั่วคราวนะครับเดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่นะครับที่ทางตลาดเปิดทำการนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาขึ้นมานะครับ ผมก็จะได้รีบนำมาแจ้งให้แก่สมาชิกทุกท่านได้รับทราบร่วมกันนะครับผมส่วนช่วงนี้ก็มารับฟังรายงานราคาผักจากทางตลาดสี่มุมเมืองไปก่อนนะครับผมนะครับเชิญรับฟังกันได้เลยครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนกรกฎาคม สองพันหกสิบสี่ นะครับผมก็มารับฟังรายการรายงานราคาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ของเมื่อวานนะครับล่าช้าหนึ่งวันนะครับ ผมเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มจากผักทั่วไปนะครับ ขึ้นฉ่ายขายออก ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดอ่อนปอกเปลือกขายออก ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมคะน้าต้นขายออก แปด บาทถึง สิบ บาทต่อกิโลกรัมคะน้ายอดขายออก สิบ บาทถึง สิบหก บาทต่อกิโลกรัมคะน้าฮ่องกงขายออก สิบสอง บาทถึง เจ็ดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมชะอมขายออก สิบสองถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาวขายออก สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ถั่วพูขายออก ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาขายออก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบงูขายออก สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมขายออก ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมขายออก สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดขายออก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อมัด ผักกวางตุ้งขายออก หก บาทถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันขายออก สิบหกถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุยขายออก สิบสามถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมขายออก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าขายออก เก้าถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนขายออก สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยขายออก หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนขายออก สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกขายออก สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนขายออก สามสิบถึงสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบขายออก แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าขายออก ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงขายออก ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวขายออก สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงขายออก ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายขายออก ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อผลใหญ่ขายออก สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีขายออก หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาขายออก สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะเจ้าพระยาขายออก สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองขายออก สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าขายออก ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งขายออก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าขายออก ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมไม่มีราคาแจ้งเข้ามานะครับ เห็ดฟางขายออก เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดขายออก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขายออก สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาขายออก สิบสี่ถึงสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านขายออก สิบสองถึงสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ต่อไปเป็นรายการผักปรุงรสนะครับ กระชายหัวขายออก หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยจุกไม่ตัดหมวดขายออก ห้าสิบถึงห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนขายออก สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ขายออก หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนขายออก สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ขายออก ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ตะไคร้ขายออก สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมขายออก ยี่สิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งขายออก ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวขายออก สามสิบถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยขายออก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงขายออก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนขายออก แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวขายออก สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงขายออก สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวไม่มีรายงานราคานะครับ พริกหยวกขายออก เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวขายออก สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงขายออก ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนขายออก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กขายออกหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางขายออกสองบาทหกสิบสตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ขายออกสามบาทต่อลูก ลูกมะกรูดขายออกยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดหมวดขายออก ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพราขายออก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดขายออกห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ขายออกหกสิบบาทถึงแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักขายออก ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาขายออก สามสิบห้าถึงห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทย ตลาดสี่มุมเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับผม ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับแนวโน้มราคานะครับของวันนี้นะครับ ก็จริงๆก็เป็น รายงานราคาของเมื่อวานนะครับผมนะครับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมก็มีราคาผักนะครับบางชนิดนะครับก็ ยังส่วนมากก็ยังคง ราคาทรงตัวนะครับยังไม่มีการปรับขึ้นหรือลดลงนะครับ ก็เนื่องจากสภาวะตลาดนะครับที่ซบเซานะครับไม่ค่อยจะ คึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะครับเนื่องจาก การระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับก็ยังคงระบาดต่อเนื่องนะครับผมนะครับแล้วก็ ประชาชนก็ไม่สามารถที่จะออกมาจับจ่ายซื้อหาผักไป ปรุงอาหารรับประทานกันสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ พวกร้านอาหารต่างๆก็ยังคงปิด ดำปิดกิจการชั่วคราวนะครับไม่สามารถที่จะเปิดร้าน ให้ลูกค้าสามารถเข้าไปนั่งรับประทานอาหารได้โดยสะดวกนะครับผมนะครับ ก็ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะครับก็จง สู้ๆนะครับผมอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับในการ ปลูกพืชผักนะครับเพื่อส่งตลาดนะครับผมนะครับเดี๋ยวทุกอย่างมัน ถึงเวลามันก็น่าจะดีขึ้นนะครับผมก็ขอใจช่วยนะครับทุกคนทุกคนนะครับให้สู้ๆไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็มารอลุ้นนะครับว่าราคาของวันนี้นะครับเป็นวันที่ยี่สิบเก้านี้จะเป็นอย่างไรนะครับจะมีการราคาผักอะไรบ้างนะครับที่ปรับขึ้นหรือลดลงนะครับก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับที่ ตลาดสี่มุมเมืองนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับผมนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตร ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ